ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Toyota นะครับสี่ล้อกลาง Toyota BU ยี่สิบห้า นะครับ ครับเดี๋ยวลองให้ดูกันชัดๆเนาะบางคนดูในรูปแล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับ เผื่อคนไหนสนใจนะครับเรื่อง จะเอาไปใช้นะครับ มันมีอ่าเดี๋ยวเห็นเนาะน็อตตัวนี้มันขาดอีกตัวหนึ่ง นะครับ เราดูกันชัดๆเลยนะครับ ยางก็ ขี่ไปไล่ไปนาได้อยู่นะครับ ธรรมดาเนาะตัวนี้จะเป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบห้านะครับ คานใหญ่นะครับ กระบะนี่จะยาวอยู่ที่สามเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็น เพลาลอยนะครับ ตัวนี้เป็นคัสซีเดียวกับพวกตัวร้อยสิบห้านะครับ พวกไดนาสองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ น่าจะรุ่นเดียวกันคัสซีใหญ่นะครับ จะลองให้ดูนะครับ หลังรถก็ของเยอะหน่อยครับ บรรทุกของไว้เต็ม เคยเอาไว้ลากขนอิฐอยู่นะครับ เต็มลำรถไปส่งอิฐส่งอะไรอยู่เลย ปัญหาก็ติดเนี่ยแหละครับ เรื่องเอกสารนิดหน่อย นะครับ กระบะมันจะกว้างอยู่ประมาณ สามเมตรสิบนะครับ เดี๋ยวลองดูรายละเอียดเลยนะครับ เอากันชัดๆเผื่อคนไหนพอใจก็มาซื้อมาตกลงราคากันนะครับ นี่นะครับ กระบะ มันเปิดไม่ได้เนาะกระบะ เดี๋ยวผมจะลองติดสตาร์ทให้ดูนะครับ ดูเครื่องดูอะไรดูปั๊ม ด้านนี้นะครับ ดูล้อ อ่ะ นะครับ ดูแหนบ ดูช่วงล่างนะครับ ดูชัดๆว่า เออแหนบหลังเนี่ยมันยังดีไหมนะครับ เดี๋ยวหาว่าโกหกกัน นะครับ ช่วงล่างรับประกันนะครับ ว่ามันยังดี นะครับเนาะ ถังน้ำมัน รถมันไม่ได้ล้างนะครับ อ่ะอันนี้ ดูขวาหน้า เนี่ยนะครับ คัสซีนี่ไม่มีผุครับคัสซีดีมาก นะครับ คัสซีไม่มีผุ มันจะมีปัญหาเดี๋ยวต้องไปแต่งตรงนี้นิดนึงครับ คันโยงเกียร์มือนี่ครับ มันจะปรับตั้งได้อยู่แล้วมันสึกเนาะ ลูกหมากผมก็ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เช็คไม่ได้ซ่อมไว้ในส่วนตรงนี้นะครับ แก้นิดเดียวนะครับ นี่ โอเคครับ อันนี้หัวเก๋งไม่มีผุนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูภายใน หัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันเลยนะครับ เอากันชัดๆ จะได้ไม่เสียเวลามาดูรถนะครับ พอใจก็ จะได้ตัดสินใจได้ โอ้โห จอดอยู่ครับ ใบไม้มันเยอะไปหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ได้ผุนะครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ คนไหนสนใจนะครับ จอด พอดี <laughs> ลูกน้องไม่ค่อยทำความสะอาดครับ เอาไว้ใช้งาน นะครับลองดูได้ นะครับ อ่าหลังคานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองมาดูในหัวเก๋งนะครับ มันก็ตามสภาพเนาะเบาะยังดีอยู่นะครับ เบาะใหม่เบาะใหม่ นะครับ เกียร์สายไฟแรงต่าง นี่ครับคอนโซลหน้า หน้าปัดอ่ะเดี๋ยวเราลอง สตาร์ทให้ คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะเผื่อ ใครสนใจเอ๊ะมันเครื่องมันยังดีไหมเนาะเดี๋ยวดวงลองดูเลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ไป อ่ะนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองเปิดดู ข้างในครับรุ่นนี้ หัวมันยกไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวคลองครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเอ๊ะสตาร์ทแล้วดูที่ฝาน้ำพ่นไหม นะครับ ด้านในไม่มีผุนะครับหัวเก๋ง น็อตมันหายอยู่โอเคนะครับเดี๋ยวลองลองสตาร์ท รุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับ โอ้ อ่า ดูเกจน้ำมันนะครับ เกจน้ำมันยังดีนะครับ เกจน้ำมันเกจความร้อน อันนี้เผาหัวนิดนึงนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวลองฟัง เกจน้ำมันยังดีอยู่นะครับเนาะ อ่าไฟเลี้ยว เดี๋ยวเราลองถ่ายดูด้านนอกเดี๋ยวลองดูเครื่องก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวลองผมลองให้ดูนะครับ อ๋อโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมจะวน อ่าพาไปดูเครื่องอ่ะลองฟังเครื่อง นี่ครับ มองกันชัดๆนะครับ ปั๊มรับประกันยังแรงอยู่นะครับแต่ลองดูน้ำนะ ดูครับ ถ้าไม่ดูนะครับน้ำก็จะยังธรรมดา ดูน้ำนะครับ สังเกตเอานะครับ หัวใจเลยนะครับคนลูกค้าที่จะมาซื้อเนาะ โอเค โอเคเลยครับลองดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปก่อน ผมจะลองขับให้ดูด้วยนะลองเบรกลองอะไรดูนะ นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวลองลองดูให้ดูควันนะครับ มันควันไม่มีขาวครับดำ ปั๊มแรงครับ นี่ครับ อ่า ความแรงเดี๋ยวเราลองมาดูท่อระบายก่อนครับ มันหลวมหรือยังเนาะ ผมหาก่อน ยังอยู่ไหมเนี่ย ท่อระบายมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อฝั่งนู้น เดี๋ยวลองไปดูครับ เอากันชัดๆเลยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนจะตัดสินใจซื้อเนาะ ลองดูท่อระบาย เนี่ยครับ หาย เห็นท่อระบายไหมครับ อ่ะลองดู นี่ครับ ท่อระบายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองลองลองขับไปดู ไหนๆก็ลองก็ลองเปิดไฟก่อนครับ ด้านนอกเนาะทีเดียว อ่า ไฟส่องสว่าง นะครับแสดงหมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไฟสูงไฟต่ำ อ่า นะครับมันจะมีไฟสูงไฟต่ำ อ๋อเนี่ยมีตรงนี้ นี่สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับมีสวิตช์อยู่ ลองดู อ่าโอเคครับ อืม อ่ะนี่ไฟท้ายนะครับด้านท้าย คลิปเดี๋ยวผมไม่ตัดนะผมกดหยุดเอานะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมลองลองให้ดูนิดนึงนะครับ เอาสั้นๆนี่แหละขี้เกียจออกมันจะมืดแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ ผมลองเบรกให้ดูเนาะ อ่าครับโอเคเนาะเบรกอยู่นะครับ เอาสั้นๆพอ นะครับแต่แบตมันแบตไม่ใช่ลูกนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เนี่ยครับ รับประกันเบรกนะครับเพิ่งหม้อลมใหม่อยู่นะครับหม้อลมเบรก โอเค อ่ะลองดูแล้วนะครับว่าเผื่อคนไหนถูกใจนะครับเนาะจะเอาไปใช้เป็นส่วนมากผมเห็นชอบ ใช้ได้หลายงานนะครับ ตามป่าตาม เขาเรียกอะไรนะไปลากไปโคลากอะไรน่าจะโอเคนะครับกระบะยาวสามเมตรสิบ นะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวผมลืมอ่ะ แรงไหม อ่ะไฟหลียังแดงอยู่เดี๋ยวปิดไฟหลีก่อน อ่า ไฟเลี้ยวแดงอยู่นะครับ โอเคนะครับต้องไป ใช้ได้นะครับอ่ะโอเคครับ ฝากไว้นะครับสำหรับคนไหนที่สนใจ ฮะ ขายสิครับ <laughs> โอเคครับ พรรคพวกมาถามว่าไปไหนนะครับขายสิครับเนาะเอาไว้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับรถ นู่นครับในบ้าน บี ยู เดี๋ยวผมให้ดูมีตั้งกี่คันนะครับ รุ่นนี้ดีนะครับแต่ว่า จะเอาหกล้อแล้วครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเนาะถ้าใครซื้อก็โทรมาแล้วครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เก้า หกนะครับเผื่อใครถูกใจนะครับราคาถูกๆนะครับ ตั้งไว้แค่ ไม่กี่บาทนะครับราคาอะไรอยู่แล้วนะครับตอนนี้อ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ